สวัสดีครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นกับเพื่อนๆในแคนอีก 6 คนอีกเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาเล่นเป็นปืน PLATINUM XM8 นะครับผม เป็นปืนที่กะที่หนึ่งในใจผมอะปืนนี้บอกเลยว่าโคตรแรงและผมชอบปืน XM8 ทุกกระบอกมากๆนะครับผมปะเดี๋ยวผมก็จะไปหาเล่นทีมด่านเวเนเซียกับเพื่อนๆกันหน่อยนะครับผมมากัน 6 คนนะครับผมโคตรเยอะวันนี้ ก็ได้เล่นห้องแล้วนะเพื่อนๆหาห้องเจอแล้วเป็นด่านเวเนเซียเหมือนเดิมนะครับผม ด่านยอดฮิตแล้วก็ด่านประจำกับ เพื่อนๆในแคนโอ้โห ที่ผมไม่โหดจังวะเนี่ยเก็บไป5คนแล้วเพื่อนที่หนึ่งผมอะ โอ้โหเขายังไม่เกิดเลยครับผมอะไรกันครับเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่ได้ยิงใครหรอกเพื่อนๆคิดเอาเลย ไม่ได้ยิงใครแน่นอนครับผม วินนี้คือวิ่งเล่นได้เลยครับผม ไม่ต้องฆ่าใครครับผมวิ่งเล่นครับ ไปครับผมวิ่งเล่นไปเลยครับผม จบไปที่เรียบร้อยอย่างที่ผมคิดเลยครับผมมาต่อ เริ่มใหม่ครับผม วินนี้ขอได้ยิงเนี่ยนะเพื่อนนะ ขอสักตัวหนึ่งก็ได้ปะ ถ้าจะโหดขนาดนี้นะเพื่อน แคนผมตึงเกินแคนผมอะ โอ้โหแสงครับผม ผมขอสักตัวนะเพื่อนนะแบ่งผมนะ ให้ผมยิงด้วยหน่อยเถอะ เฮ้ยมีมงมา ไม่โดนเลยเพื่อน โดนอยู่นัดหนึ่งอะ ด้านขวามือนี่แหละไง ขอ ได้2เว้ย มีกำลังใจขึ้นเล่นขึ้นแล้วขอเอ้ยไม่ได้เพื่อนอย่าพกใส่ผมสิ เก็บไป3นะครับผมบินนี้ ขอตัวที่4ได้ไหม ใส่ลูกกันแป๊บหนึ่งนะครับนี่ไง กดเน้นๆนะครับผมได้4ตัวผมวิ่งเข้าวงได้เลยนะครับผม วินนี้เก็บได้4ครับผม โยนระเบิดไปก่อนนะผมจะบุกพานนี่แหละ เพื่อนๆมาพานเร็วๆเพื่อน มีคนมาไหม นี่ไง ขอ1ตัวแล้วกันโอเค ได้1ตัวก็ยังดีครับผม ยิงช่วยเพื่อนได้1ตัวนะ ไปครับผม ตายก็เกิดใหม่โยนระเบิดควันไปหน้าโมงนะ ผมก็ได้วิ่งอ้อมแผนที่นะตอนนี้ ถึงวงแล้วเพื่อน จะเปิดให้มา กดเน้นๆครับผมไม่ตายครับผม เฮ้ยต้องโดนพกผมแล้วเนี่ย โดนเดสแพทกันหน่อยนี่เก็บไป2ครับผมโอ้โคตรแรงผมบอกเลยเพื่อนโคตรแรงปืนนี้ เป็นปืนที่โกงที่สุดในโลกที่ผมเล่นมานะในเดทนะเพื่อนนะ ก็สมราคาหลักหมื่นนั่นแหละเพื่อนเดทเนี่ย เกือบ10,000อะนี่ โอ้โห ยิงผมเลือดซะแบบโอ้โห ไม่มีความห้าวเลยเพื่อนยิงเลือดเหลือ11นะครับผม มาตอนนี้เหลือผมคนเดียวนะเพื่อนทีมผมตายหมดแล้ว มาผมจะเก็บ3เลยแล้วกันนะนี่โคตรขิงเลยผมอะ มาผมจะทำได้ไหมเก็บ3นะเพื่อนนะ เอายืนอะไรไปเฮ้ยคุณโยนเกมเหรอวะเนี่ย เฮ้ยยิงล่อนะ เพราะว่าผมได้ยินด้านขวาแล้วผมได้ยิงล่อให้ ผมจะเอาเดทไปยิงดีไหมไม่ดีกว่านะผม อ่ะบุกยาวก็หน่อยนะเพื่อน ผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ด้านไหนนะเพื่อนนะซ้ายหรือขวา เพื่อนในแคนผมบอกว่าอยู่หน้ารถนะอ่ะผมกลัวเขาอยู่รูด้านขวาเนี่ย อ่ะอยู่หน้ารถจริงๆว่ะเอ้ยผมไม่เชื่อเองอะเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขอโทษละกันนะครับ ผมไม่คิดว่าเขาจะดูหน้ารถไงปกติจะอยู่รูด้านขวาอย่างเงี้ย ไปครับผม วิ่งอ้อมยาวเหมือนเดิมนะครับผม ขาที่ประจำผมนะ เดี๋ยวผมเปิดให้นะเพื่อนนะ เข้าเข้าเข้าโอเคเก็บไปหนึ่งครับผม เก็บไปสองครับผมเพื่อนๆโอเควินนี้ยังได้2ตัวอยู่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ถือว่าทำดีนะครับผมมา6วินแล้วนะครับผมฝั่งแดงฝั่งผมนะ ที่ผมจะเล่นฝั่งแดงเนี่ยดีมากนะเพื่อนนะ โยนระเบิดไปก่อนครับผมไประเบิด 100% นะครับผมดูดิ บึ้ม ร้อย เก็บไป1คิวครับผมด้วยระเบิดนะครับผมวินนี้ ก็ใส่โล่ก่อนละกัน ไปด้านไหนเพื่อนมาเฮ้ย เอ้ยคุณยิงเพื่อนผมเหรอ เลือดเหลือ44ครับผมยังห้าวได้อยู่ตอนนี้ ด้านขวามือจะมีไหม ที่ประจำนั่นเพื่อนด้านขวามือ ไปครับผมวิ่ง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 ขอแล้วกันตัวนี้เพื่อนขอ ได้ไหม เก็บไปโอ้โหโดนเขายิงใสล่วงเลยครับผมไปแก้แค้นให้ผมหน่อยดิ สวยก็ชนะนะครับผมได้ 7วินแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตายก็เกิดใหม่ครับ มา โยนระเบิดครับผมระเบิด 100% ได้ไหม เงียบกริบ นี่ตรงนี้แหละเพื่อนๆระเบิด 100% นะ โยนไปเข้าหัว มีไหม นี่ครับผมไป นี่เห็นไหมเพื่อนบอกแล้วระเบิด3ลูกมีค่านะผมโยนดีๆเฮ้ย วิ่งติดกันเดี๋ยวโดนระเบิดคู่นะตายคู่เลยนะเพื่อน แสงมาเฮ้ยมันผ่านมา เก็บไป1ครับผม เก็บไป2ครับผมโอ้โหอย่างเยอะเลยวะวิ่งมาดงเลยนะเพื่อนนะเอ้าแก้แค้นนะเพื่อนเพื่อนในแคนผมนะ แพ้ครับผม ไม่เป็นไรครับผมเล่นสนุกสนุกขำๆชิวๆนะครับผมไม่ต้องเครียด โยนระเบิดควันเขียวไปนะครับผมควันผมเล่นปืนอ่ะนี่ระเบิดควันซีรีส์16 ปีนะครับผมสโฮเวตหรือพวกผมก็ยังใช้นะระเบิดควันด้วยนะครับผมเพื่อนๆระเบิดสูตรนะครับผมได้แน่นอน นี่ได้ระเบิดแน่นอนอันนี้ลูกนี้แหละผมว่า เก็บไป2ครับผมเพื่อนๆโอ้โหโคตรฟุกเลยอะระเบิดผมเนี่ย ทำไมระเบิดผมมันแน่นอนอย่างนี้วะเนี่ย โยนไปไหนก็โดนอะ จนเขาร้องผมโปรระเบิดแล้วตอนนี้ อ่ะเฮ้ยเขานั่งอยู่นี่เหรอวะเนี่ยโอ้ยไม่เห็นจริงๆเหรอเพื่อนดีนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แคนผมว่าทำไมไม่เห็นนะวิ่งผ่านเลยนะ อ้าวผมไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ยเพื่อน ไปครับผม ยืนดักเลย ผ่านมาเพื่อนผ่านมาเร็วๆมาผ่านเร็วเพื่อนๆมาแล้วอีเดียวเนี่ย ขอตัวหนึ่งโอเคเก็บไปหนึ่งครับผมเก็บไป2เหมือนเดิมโอ้โห บุมเดิมๆเลยปะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปนะครับผมก็ได้9 win แล้วนะครับเพื่อนๆ เก็บไปครับผม ยังได้อันดับ1อยู่นะตอนนี้ โยนแล้วโยนควันกันนะไม่ครับไม่โยนดีกว่านะ เราต้องดักก่อนเพื่อนตอนนี้ดักก่อนนะดักก่อน เขาไม่บุกแล้วเขา save ตัวนี้ไงมีตัวห้าวอยู่เว้ย เฮ้ย นึกว่าระเบิดฝั่งเขานะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นจริงๆเนี่ยตายแล้ว โยนระเบิดไปครับผมเผื่อได้ เหมือนเพื่อนบอกว่ายาวมานะ ผมเอาระเบิดไปช่วยผมกระสุนผมเหลือน้อย มีไหมนี่ไง ขอหนึ่งตัวแล้วกันโอเค โอ้เพื่อนๆเยอะเกิน
ภารกิจ
คนนี้ไปทำอะไรวะเนี่ยเพื่อนเราเป็นฝั่งดักนะ <laughs> วิ่ง <laughs> ไปถึงเกิดเขาเลยเพื่อนเราเป็นฝั่งดักนะไม่เป็นไรครับผมได้เล่นใหม่ก็ยังดี win นี้ผมจะ save ตัวนะเพื่อนผมจะ save ตัวเลย win นี้ผมก็ จะรอให้เขาวิ่งมาเลย ผมก็จะวิ่งเล่นอยู่นี่แหละ เพราะว่าสกอร์ที่ผมยิงได้ผมก็พอใจแล้วครับตอนนี้ก็ ผมยิงได้ประมาณ20ตัวขึ้นผมก็ดีใจนะเพื่อนๆนะ โยนแสงไปก่อนนะครับผมรอยเขาวิ่งมาเลยเราเป็นฝั่งกันนะ โยนระเบิดไปก่อนนะผมทำชิ่งไปจะได้ไหม อ๋อเพื่อนๆไม่ได้ว่ะได้ AP ขอตอนนี้ต้องก็ได้แล้วขอแล้วกันเพื่อนโอ้โหผมคิดว่าไม่ได้ยิงใครแน่นอนจบแล้วเพื่อนๆจบแล้วอย่างนี้ เรียบร้อยครับผมไม่ได้ฆ่าใครเลยครับผมวินนี้ครับผม ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับการที่มาเล่นกับเพื่อนๆในแคลนนะครับผมอยากให้ดูขำนะครับผมไม่ได้มาโชว์เก่งอะไรนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ